ต้องมอง
ไม่ออนแล้วนะลูก
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะโอเคให้แนะนำตัวกันก่อนค่ะ
กันเลยโอเคค่ะสวัสดีค่ะนายนายนะคะรับบทเป็นลลิน
อ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเฟรนค่ะรับบทเป็นนานาค่ะ
ค่ะ character ในเรื่องนี้เป็นยังไง
จากดูจากโปสเตอร์ก่อนละกันถ้าจะเดาง่ายที่สุดเลยก็ เป็นเขาเขียนอยู่ว่าเป็น CEO ใช่ค่ะก็คือเป็น CEO จะเป็นพี่คนโตด้วยเป็น CEO ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรียกว่าเป็นคนที่ควบคุมเป็นฝั่งควบคุมทุกอย่างเป็นเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำธุรกิจเป็นพี่คนโตดูแลน้องๆในบ้าน
ของเฟรนนะคะ character ในเรื่องเนี่ยก็เป็นบอดี้การ์ดของ ขอโทษ <laughs> ในเรื่องก็จะเป็นบอดี้การ์ดของคุณละลินค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของพี่ฟอร์ดก็ตัวนานาเนี่ยก็จะเป็นสาวเชียงใหม่เจ้า อ่าก็คือเรียกได้ว่าเป็นตัวละครเดียวที่ค่อนข้างที่จะโดดออกมาจากเรื่องนี้พอสมควรเพราะว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็กับ คุณละลินก็คือเขามีความเป็น CEO สูงมากมันจะมีความ contrast กันมากแต่ใน part ของบอดี้การ์ดเนี่ยทุกคนก็ต้องรอดูว่ามันจะเอ๊ะอะไรยังไงใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกของทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะเรื่องแรก
เป็นยังไงบ้างคะ
เรียกว่ากดดันมากจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยที่รู้ว่าต้องเล่นเรื่องเนี้ยก็คือกดดันแบบว่า เครียดเครียดมากๆกดดันแต่ว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งแบบว่าทุกๆซีนทุกๆฉากเหมือนทุกๆวันที่มาถ่ายอะค่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กดดันขนาดนั้นทุกคนเพราะด้วยความที่ทุกคนในกองเป็นกันเองด้วยแล้วก็ อยู่กับน้องด้วยใช่น้องก็ทำให้เราเหมือนกับว่าคนมันสนิทกันอะมันก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นแล้วก็พอทุกคนเป็นความมีความเป็นมืออาชีพอะค่ะมันทำให้งานไวมันทำให้เรารู้สึกว่า เออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเท่าที่เราคิด
ใช่ของเฟนก็คล้ายๆกันค่ะเพราะว่าเราก็ทั้ง cast มาด้วยกันแล้วก็เราก็รู้จักกันมาก่อนด้วยก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสมาแบบ มาเล่นซีรีส์ด้วยกันเนาะกว่าเราจะผ่านอุปสรรคก่อนที่จะเปิดกล้องมาคือหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปไวมากตั้งแต่เราเริ่มโปรเจกต์กันที่แบบเราได้มาเจอกันแบบจริงๆอ่ะก็คือประมาณพฤศจิกาปี2025ใช่ก็ประมาณ2-3เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก อย่างตัวหนูก็จะมีในเรื่องของการแบบบู๊ ซึ่งในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ไปต่อยใครอยู่แล้วนะคะ <laughs> แต่ด้วยความที่เป็นบอดี้การ์ดมันก็จะต้องแบบไปฝึกฝนทักษะทางด้านนี้เพิ่ม หนูก็ค่อนข้างที่จะแบบ กดดันตัวเองในเรื่องของการถ่ายทำเพราะว่าเรื่องนี้หนูขอเล่นเองแบบไม่ต้องใช้ stand-in เลย แล้วก็ ไปฝึกเพื่อที่ว่าพอมาถ่ายในวันจริงอ่ะมันจะได้ ไม่ใช้ระยะเวลานานมาก เพราะว่าเรื่องเนี้ยหนูพูดเลยว่าทุกคนคือความจำดีมาก บทนี่คือแบบซีนนี้คือแบบพรืดอย่างนี้เลยอะค่ะ คือบทมันยาวมากแล้วทุกคนแบบมืออาชีพมาก flow มาก พวกหนูก็ทำการบ้านกันค่อนข้างหนักมาก
ความยากของ อะไรยาก ในเรื่องนี้
เรียกว่าการเข้าใจ character เข้าใจตัวละครค่ะยากที่สุดก็คือ การที่เราจะต้องเข้าใจว่าตัวละครเนี้ยคิดอะไรอยู่หรือว่า เขาเป็นคนคนเนี้ย ทำไมเขาถึงทำสิ่งนี้ออกมาเพราะว่าเวลาเราแสดงทุกอย่างเลยเราก็จะเป็นตัวเราเราก็จะความคิดเราสมมติว่าเราอ่านบทปุ๊บ เขาบอกว่าคนนี้หิวข้าวเราก็จะหิวข้าวในแบบหนึ่งแต่ตัวละครจริงๆมันจะต้องหิวข้าวในอีกแบบหนึ่ง
ในแบบของเรา ในหิวข้าวในแบบของนายนาย
อ่า
ให้ดูหน่อย
อ่า
ก็หิวแบบเราก็แบบหิว
<laughs> แล้วถ้าเป็นละลินละลิน
แล้วลินก็จะแบบ
เอากาแฟมาให้ฉันหน่อยสิ
ไม่พูดเขาจะไม่พูดเลยเรื่องนี้เขาไม่คุยกับใคร
<laughs> ไม่จริงเธอสั่งฉัน <laughs> วิ
ออกคำสั่งเลยเหรอ
ไม่ใช่
ฝั่งนี้เป็น CEO เราเป็นเรื่องแรกแล้วเป็น CEO ต้องแบบศึกษา
ศึกษาเยอะ เรียกว่าใช่ค่ะคือ ในชีวิตจริงมันแตกต่างกับชีวิตจริงเนี่ยเพราะเราไม่ใช่ CEO เราไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรแล้วเราก็ไม่ใช่คนรวยล้นฟ้าแบบนั้น
<laughs> รวยมากเรื่องนี้รวยมากจริงๆค่ะ
ถ้า คนรวยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรมาดเขาจะมีมาดของเขาแล้วในชีวิตจริงเราไม่ได้เป็นคนมีมาดอยู่แล้วเราเป็นคนแบบอะไรก็ได้แต่คราวเนี้ยเขาไม่อะไรก็ได้แล้วก็คือยากเลยหนึ่งแล้วก็สองยากที่สุดเลยก็คือ เรื่องรูปร่าง เรื่องรูปร่างเพราะว่าตอนก่อนที่จะได้รับเล่นเรื่องเนี้ยค่ะไม่ได้ผอมเพรียวเท่านี้ <laughs> เรียกว่าเป็นคนแบบว่าอวบเลยดีกว่าก็เลย เหมือนจำเป็นที่จะต้องลดน้ำหนักภายในเวลาแบบเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพลักษณ์ให้เป็น CEO
ใช่มันจะต้องแบบเป๊ะด้วยความที่เขาต้องใส่ชุดตลอดเวลาดังนั้นแบบว่าต้องลดน้ำหนักแบบเกิน10 โล เกิน10 โลในเวลาเดือนหนึ่ง
อู้
เก่ง
เยอะนะ
เยอะมาก
เห็นว่าเราบอกว่าเจอกันเมื่อพฤศจิกายนที่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ที่ว่ามาร่วมงานกันแต่ว่าคือรู้จักกันมาก่อน
ก่อน
แต่ว่าที่จะมาอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ใช่
อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลย
มันต้องเจอกันแทบตลอดเลยตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรอะ cast workshop
เวิร์กช็อป
คือเวิร์กช็อปก็ต้องเวิร์กช็อปคู่ไปถ่ายรูปทุกอย่างคือมันเจอกันแทบจะแบบว่า อาทิตย์ละหลายๆวันมากๆอย่างน้อยแบบอาทิตย์ละหนึ่งต้องขั้นต่ำ3 วันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องคุยกันตลอดเวลา
ใช่รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างคล้ายๆกันแต่ก็มีหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะ คนละแบบ
เคมีในเรื่องอะ
<laughs> เคมีในเรื่องเหรอคะ
เอ้ย ไม่
บอดี้การ์ดกับบอสสาวหรือเปล่า
จริงๆมันดูเหมือนแบบนั้นใช่ไหมคะแต่จริงๆ
แต่อยากให้ดูในเรื่อง
มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ่า มีอะไรในกอง
ใช่
มีอะไรที่เรายังไม่รู้
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคให้ฝากแฟนๆติดตามเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องแรกของทั้งคู่เลย
ถูกไหม
ได้ค่ะยังไงก็ขอฝากพี่นายนายแล้วก็เฟรนด้วยนะคะสำหรับเรื่อง Yesterday the Series รอยรักวันวานนะคะก็จะ on ในวันที่ 9 กุมภานี้เนาะในทาง VTV Original ค่ะทุกคนสามารถติดตามได้ทุกๆวันจันทร์เวลา2 ทุ่ม ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคนก็ทุกคนในเรื่องคือตั้งใจมากค่ะ เพราะว่า เป็นหนึ่งเรื่องที่ยากแล้วก็ใช้เวลาอันสั้นมากในการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วพวกหนูก็เชื่อว่า เราทำออกมาได้ดีมากๆ เกินคาดที่เราคุยกันไว้ด้วยซ้ำแล้วก็คิดว่าแฟนๆทุกคนจะต้องชอบ แล้วก็รักในตัวละครทุกคนมากแน่ๆค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ Yesterday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เสิร์ฟ